โดยในการต่อสู้ของพระเอกและก็นายน้อยฉีหาว ซึ่งทั้งสองในตอนนี้ถึงแม้ว่าการต่อสู้จะยังไม่สามารถสรุปผลได้ ว่าใครนั้นจะเป็นผู้ชนะในการประลอง แต่ว่าทางด้านของนายน้อยฉีหาวนั้น จะได้เปรียบกว่าพระเอกมาก เพราะทุกการโจมตีของพระเอกตัวเขาสามารถป้องกันได้หมดทุกรูปแบบ และก็ยังโจมตีสวนกลับได้อีกด้วย ก็เรียกได้เลยว่าพระเอกถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม พระเอกก็ยังไม่ได้คิดยอมแพ้อยู่ดีก็เลยพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับนายน้อยชีฮาวเข้าไปอีกครั้ง ทางด้านของการต่อสู้ของราชาพิษดำรวมถึงผู้บัญชาการเว่ยชางหลาน ในด้านความแข็งแกร่งของพวกเขา มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับผู้เบิกเนตรแล้ว ในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถต่อสู้เพื่อสรุปผลได้ พวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างสูสีเหมือนกัน เพียงแค่ยื้อเวลา รอผลการต่อสู้ของพระเอกและก็รอนายน้อยชีฮาวเท่านั้นนะครับ ในตอนนี้ทั้งสองก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไป ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการต่อสู้ของฝั่งอื่นๆ เหล่ากองทัพแม่ทัพต่างๆ ในตอนนี้พวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้กัน รอผลแพ้ชนะของพระเอกไปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้รับรู้ผลแพ้ชนะของพระเอกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้จบลงไปเหมือนกัน ซึ่งในตอนนี้ทางด้านของการต่อสู้ของพระเอกรวมถึงนายน้อยฉีฮาวทุกการโจมตีของพระเอกไม่สามารถที่จะทำบาดเจ็บของนายน้อยฉีฮาวได้เลยแม้แต่น้อย ตัวเขาในตอนนี้ป้องกันการโจมตีของพระเอกได้หมดทุกรูปแบบ และก็ยังโจมตีพระเอกสวนกลับไปอีกด้วย จนในตอนนี้ก็มีความมั่นใจได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าในด้านพระเอกนั้นจะงัดพลังสุดแข็งแกร่งทั้งหมดที่มี ในการโจมตีตัวเขาเข้ามาก็ตาม แต่สุดท้ายผลสรุปในการต่อสู้ยังไงข้าก็จะเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว ในตอนนี้ก็มั่นใจอย่าง 100% เลยทีเดียวนะครับ ว่ายังไงพระเอกไม่สามารถเอาชนะเขาได้อยู่ดี ในตอนนี้พระเอกก็ไม่ยอมนะครับผม พวกเขาทั้งสองก็ได้ระเบิดพลังออกมา ไม่ว่าจะเป็นทักษะหอกทำลายสวรรค์ของนายน้อยชีฮาวรวมถึงผนึกของจักรพรรดิของเพกพุ่งเข้าโจมตีปะทะพลังกันไปอีกครั้งอย่างรุนแรง ในตอนนี้พระเอกก็ลอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บไป แต่ทางด้านของนายน้อยสีฮาวยังสามารถยืนหยัดทนทานการโจมตีของพระเอกได้ ในตอนนี้ตัวเขามุ่งเดินทางไปหาพระเอก มั่นใจในการปิดชีพพระเอกเลยนะครับแต่ก่อนที่ตัวเขานั้นจะทำการโจมตีจัดการฆ่าพระเอกทิ้ง เขานั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกไป ในความสามารถของเจ้าแค่นี้ มันยังมากเกินไปที่จะมาคิดต่อสู้กับข้า เก่งว่าเจ้าในวันนี้จะต้องตายด้วยน้ำมือของข้าเหมือนกัน แต่พระเอกก็ไม่ได้คิดเช่นนั้น พระเอกก็ได้พูดบอกกับนายน้อยชีฮาวไปว่า เจ้ามั่นใจอย่างนั้นหรอ ว่าเจ้าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะข้าได้ เพราะการต่อสู้ของเรานะมันยังไม่ได้เห็นผลเลยแม้แต่น้อย เป็นเหตุผลที่ทำให้นายน้อยชีฮาวก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อทำการปิดฉากพระเอกทิ้ง แต่ละว่าการโจมตีของเขานั้นมันก็ได้หยุดเอาไว้ เพราะจู่ๆร่างกายของเขาไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ เหมือนกับว่าพลังหยวนในร่างกายทั้งหมดถูกควบคุมไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้เปิดเผยความจริง ร่างกายของเจ้าที่ถูกการโจมตีของข้า ถึงแม้ว่าเจ้าจะสามารถป้องกันการโจมตีได้ แต่มันก็เป็นเทคนิคกลอุบายของข้าเท่านั้น เจ้าเห็นอักขระยนต์ที่สองบนพู่กันรวมสวรรค์ของข้าไหม นี่แหละข้าใช้เทคนิคนี้ในการโจมตีต่อสู้กับเจ้า แทรกซึมการต่อสู้ภายในร่างกายของเจ้าเรื่อยๆ จนก็มันก็ทำการกัดกร่อนร่างกายของเจ้า และดูดซับพลังยนต์ทั้งหมดในร่างกายของเจ้าออกมาเหมือนกัน ก่อนที่พระเอกจะดึงพลังยนต์ทั้งหมดในร่างกายของนายน้อยฉีฮาวออกมา และก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นนายน้อยฉีฮาวก็ยังไม่ยอม ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่า ถึงแม้ว่าเจ้าจะสามารถจัดการข้าได้ แต่ว่าพ่อของข้าจะไม่ปล่อยราชวงศ์ตาโจไปอย่างแน่นอน ในตอนเองตัวเขานั้นก็พยายามที่จะลักลอบในการเข้าโจมตีพระเอกไป แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ไหวตัวทันทำการใช้หอกของนายน้อยฉีฮาวพุ่งเข้าโจมตีตัวเขาเข้าไปแบบเต็มๆ นายน้อยฉีฮาวก็เรียบร้อยตายคาที่ลงไปในที่สุดนะครับ ซึ่งในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้เดินเข้าไป ครอบครองเอาร่วงอัคคีมาจนได้ ทางด้านของแม่นางชูโยเวยและก็แม่นางชิงชิง หลังจากที่พวกเขานั้นสามารถผ่านศัตรูมาได้ ในตอนนี้ก็ได้มาเจอกับพระเอกที่อยู่ตรงหน้า พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ตกใจไปเท่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว อยู่เพียงแค่สภาวะหล่อเลี้ยงพลังขั้นต้นเท่านั้น เปรียบเทียบกับนายน้อยฉีฮาว ก็ถือได้เลยว่าต่างชั้นกันมาก เพราะนายน้อยฉีฮาวความแข็งแกร่งอยู่ในระดับสภาวะหล่อเลี้ยงพลังขั้นปลายนั่นเองนะครับสองขั้นนี้ถือว่าห่างกันพอสมควร แต่พระเอกสามารถที่จะเอาชนะได้ ตัวเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น ว่าพระเอกใช้เทคนิคลับอะไรกันแน่ แต่สุดท้ายก็แสดงความยินดีกับพระเอกที่เป้าหมายของพระเอกในครั้งนี้ ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้ว ก็ได้รวงอัคคีมาอยู่ในการครอบครองจนได้ ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางออกไปเหมือนกัน ส่วนทางด้านการต่อสู้ของแม่ทัพฉีหลิง รวมถึงแม่ทัพลู่ซึ่งทั้งสองก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยติดตามนายน้อยของพวกเขา มาโดยตลอดระยะเวลาการเดินทางที่ผ่านมานี้ ซึ่งแม่ทัพฉีหลิงก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก เพราะระยะอีกเวลาอีกไม่นาน เกรงว่านายน้อยโจหยวนของเจ้า ก็คงจะถูกนายน้อยของข้าจัดการสังหารทิ้งไปหมดแน่นอน และในวันนั้นแหละจะเป็นการล่มสลายของอาณาจักรต้าโจของพวกเจ้า แต่พอตัวเขาได้พูดจบไปเท่านั้นแหละครับผม ก็จะมีเสียงพระเอกพูดบอกกับท่านโซชีเหลียงไปว่า เกรงว่าสิ่งที่เจ้าคิดนะ มันก็คงไม่เป็นไปตามนั้นแหละ คนที่เจ้าจะต้องไปเก็บศพก็คงจะต้องเป็นนายน้อยของเจ้าอยู่แล้ว ในตอนเอกตัวเขาที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้ว ก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถหนีรอดออกมาได้แบบนี้ เกรงว่านายน้อยของพวกเขาก็คงจะต้องถูกพระเอกฆ่าตายไปแล้วจริงๆนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รีบถอยกำลังเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันก็ยังมีกองกำลังจากภายนอก หลังจากที่พวกเขานั้นได้รับรู้ข่าวว่าชีฮาวได้ถูกกำจัดไปแล้วเรียบร้อย ในตอนนี้พวกเขาก็คิดว่าเป็นโอกาสดี ที่ยึดครองรวงอัคคีจากนายน้อยโจหยวนกลับมาเหมือนกัน พวกเขาก็ได้เริ่มลงมือไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่สาวเยาๆคิดเลยว่าจะยอม ตัวเธอสามารถรับรู้ถึงแผนการของพวกนี้อยู่แล้ว เป็นเหตุผลที่เธอนั้นก็เลยคอยอยู่ด้านนอกนะครับ ในตอนนี้พอได้รับรู้ว่าพวกนี้คิดจะทำการโจมตีเพกไป เธอก็ได้ทำการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเธอทำการสร้างอักขระยวนระดับ 4 ขึ้นมานะครับเป็นสายฟ้าอันรุนแรงทำการเข้าโจมตีเหล่าคนพวกนี้ไป ซึ่งตัวเธอก็ได้พูดบอกกับคนพวกนี้ไปว่า ถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะไม่อยากตาย ให้รีบหนีออกไปจากที่นี่ซะเป็นในผลที่ทำให้พวกเขาก็รู้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของอักขระยวนระดับ 4 นี้ เปรียบเทียบเท่ากับระดับผู้เบิกเนตรเลยทีเดียว ตัวเธอก็เลยต้องยอมจำนนรีบหนีออกไปจากที่นี่ไปเหมือนกันนะครับทางด้านของพระเอกเองที่ได้มาเห็นความแข็งแกร่งของพี่สาวเหยาๆก็รู้สึกตกใจนะฮะไม่คิดเลยว่าพี่สาวเหยาๆจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แต่ก็พอจะรู้อยู่แล้วนะฮะเพราะความสามารถของพี่สาวเหยาๆรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการรู้นะฮะก็คือตอบคำถามได้หมดเลยทีเดียว ในตอนนี้พวกเขาก็รอเพียงแค่ระยะเวลาในการต่อสู้ของผู้บัญชาการเว่ยชางหลาน รวมถึงราชาพิษดำเท่านั้นนะครับแถมทางด้านการต่อสู้ของตุนตุนรวมถึงสัตว์อสูรงูยักษ์ตุนตุนก็สามารถจัดการมันได้สำเร็จ ก็จะมีแก่นอสูรระดับ 4 ของมันได้ปรากฏออกมา ตุนตุนก็เกือบจะงาบกินไปแล้วนะฮะพระเอกก็ได้ไปยึดเอาไว้ แต่ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับตุนตุนไปว่า สิ่งนี้แลกกับเนื้อแห้ง100 จานเจ้าโอเคหรือเปล่า ตุนตุนก็ต้องรีบตอบรับไปเลยทีเดียวเลยครับ แถมเพื่อที่จะจัดการกับราชาพิษดำช่วยเหลือผู้บัญชาการเว่ยชางหลานไปพระเอกก็ได้ขอร้องให้ตุนตุนทำการช่วยผู้บัญชาการเว่ยชางหลาน จัดการกับราชาพิษดำด้วย โดยก็จะให้เนื้อแห้งแดดเดียวก็อีก 200 จานนะฮะตุนตุนก็ต้องรีบรับในข้อเสนอนี้ไปเหมือนกัน ในตอนนี้ตุนตุนก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับราชาพิษดำช่วยเหลือผู้บัญชาการเว่ยชางหลานไป ถึงแม้ว่าการต่อสู้ก่อนหน้านี้ของราชาพิษดำรวมถึงผู้บัญชาการเว่ยชางหลานจะสูสีกันเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนี้ก็มีตุนตุนมาช่วยเหลือในการต่อสู้นะครับผม พิษของราชาพิษดำไม่สามารถที่จะทำอะไรตุนตุนได้เลย แถมตุนตุนก็ยังสามารถดูดกลืนกินพิษของราชาพิษดำได้อีกด้วย ในตอนนี้ราชาพิษดำถูกโจมตีเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว จนตัวเขาก็รับรู้ถึงชะตากรรมอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคิดต่อสู้ต่อไป เกรงว่าก็คงจะต้องตายแน่ๆ ในตอนนี้ก็ขอยอมแพ้ยอมซีโรราบต่อพระเอก ถ้าเกิดว่าพระเอกไว้ชีวิตเขา ตัวเขาก็ยอมรับใช้พระเอกเหมือนกัน รับใช้อาณาจักรตาโจ้แห่งนี้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ต้องถามกับพี่สาวเยาๆก่อนนะครับ เพราะในด้านความเจ้าเล่ห์ของราชาพิษดำเป็นคนเจ้าเล่ห์มากๆ กลัวว่าอาจจะหักหลังในภายหลังก็เป็นได้ แต่พี่สาวเยาๆก็พอที่จะมีวิธีอยู่แล้ว ในตอนนั้นเองพระเอกก็เลยต้องยอมที่จะไว้ชีวิตราชาพิษดำเอาไว้ ก่อนที่พี่สาวเยาๆจะเขียนอักขระวิญญาณชิ้นหนึ่งนะครับ ประทับไว้ที่หัวของราชาพิษดำ โดยก็จะมีป้ายยกให้กับพระเอก ถ้าเกิดว่าราชาพิษดำคิดที่จะทรยศ ก็สามารถขยี้ป้ายยกนี้ ราชาพิษดำก็จะตายในทันทีนะครับผม ในตอนนั้นเองราชาพิษดำก็ไม่กล้าอยู่แล้วนะฮะ ยอมจำนนต่อพระเอกไปในที่สุด หลังจากที่เคลียร์ปัญหาจนจบแล้วนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ได้พาทุกคนมุ่งเดินทางเข้าสำรวจสำนักหุ่นรบโบราณนี้ต่อไป เผื่อว่าพวกเขาอาจจะได้เจอเบาะแสหรือว่าสมบัติดีๆบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับในตอนนั้นเองพอพวกเขามุ่งเดินทางเข้ามาด้านในแล้ว ก็ได้มาเจอกับประตูบานหนึ่งซึ่งประตูบานนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเว่ยชางหลานรวมถึงราชาพิษดำพวกเขาก็ได้มาเจอก่อนอยู่แล้ว แต่ทว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่สามารถรับรู้วิธีเปิดใช้งานมันได้ เพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาเพียงแค่รบกวนเล็กน้อย มันอาจจะถูกการโจมตี แม้แต่กระทั่งสภาวะผู้เบิกเนตรไม่อาจจะต้านทานการโจมตีนั้นได้เหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาก็เลยไม่กล้าที่จะบุกเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่สาวเยาๆก็พอที่จะมีวิธีในการเปิดมันอยู่แล้ว ตัวเธอก็นำเอาป้ายหยกชิ้นหนึ่งขึ้นมา เป็นป้ายหยกที่พระเอกได้ประมูลมาก่อนหน้านี้ มันมีอักขระโบราณที่คล้ายๆกัน แสดงว่ามันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการเปิดใช้งานประตูบานนี้เหมือนกัน ในตอนนั้นเองตัวเธอก็ได้บอกให้ทุกคนออกไปรอด้านนอกก่อน เพราะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาด ทุกคนอาจจะหาวิธีในการหนีออกมาจากที่นี่ได้ ในตอนนั้นเองถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะเป็นห่วงพระเอกก็ตาม แต่ในด้านคำสั่งของพระเอกที่บอกให้พวกเขานั้นออกไป สุดท้ายพวกเขาก็ต้องยอมออกไปอยู่ดี ในตอนนั้นพี่สาวเหยาๆก็ได้เริ่มทำการเปิดค่ายกลนี้ไปในทันทีนะครับ ซึ่งในด้านความสามารถของพี่สาวเหยาๆแล้ว ไม่มีอะไรที่จะสามารถปกปิดปิดบังเธอได้นะครับ ความรู้รอบตัวเลยทีเดียวนะฮะในตอนเองเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานก็สามารถเปิดประตูบานนี้ได้สำเร็จ ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางเข้าไปสำรวจดูอีกครั้ง ก็ได้มาเจอกับหุ่นรบมากมายที่ยังไม่ได้มีเจ้าของที่ซ่อนตัวอยู่ในสำนักหุ่นรบแห่งนี้ พระเอกก็มีความคิดเลย ถ้าเกิดว่าตัวเขาสามารถควบคุมหุ่นรบพวกนี้ได้ ความแข็งแกร่งของพวกมันเทียบเท่ากับระดับเส้นทางแห่งสวรรค์เลยทีเดียวนะครับ นับร้อยตัวพวกนี้ก็เรียกเลยว่าทำให้อาณาจักรต้าโจของพวกเขารุ่งเรืองไม่มีใครสามารถรุกรานดินแดนได้อีกด้วย ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางสำรวจไปยังสถานที่ต่างๆ จนพวกเขาก็ได้มาเจอกับกล่องปริศนาอีก3ใบ ก็ต้องรีบเปิดดูว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งกล่องแรกมันคล้ายๆกับภาพฉายในอดีตนะครับ ในตอนที่สำนักขุนรบรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในสมัยอดีตในตอนนั้น แต่จู่ๆมันก็มีประตูมิติได้เปิดตัวออกมาจากฟากฟ้า มีบุคคลจากเผ่าอื่นทำการเข้าโจมตีสำนักขุนรบนี้ จนเละเทะพังพินาศราบคาบไปหน้ากองไป เป็นเหตุผลที่ทำให้สำนักขุนรบแห่งนี้ได้ล่มสลายไปในตอนนั้น จึงทำให้พี่สาวยาวๆที่เห็นคนกลุ่มนี้ ตัวเธอก็สัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่าง ที่คนกลุ่มนี้ได้ส่งมอบมาให้กับเธอเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้นนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะได้เปิดกล่องสมบัติที่ส่องไป ก็จะมีคล้ายๆกับพลังบางอย่าง ได้พุ่งเข้ามาเข้าห่วมของแม่นางซูเย่ยนะครับ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ต้องรีบถามเธอเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ตัวเธอก็ได้ทำการตรวจสอบสัมผัสขุมพลังจิตของเธอดู ก็ได้พบว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆดาบนะครับอาวุธกระบี่โบราณ อาวุธหยวนระดับสวรรค์อีกด้วย แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมมันได้ 100%นะครับแต่ก็เป็นผู้ถูกเลือกของมันเท่านั้น มันก็เลยยอมที่จะให้แม่นางซูโยเวยครอบครองมันในที่สุดนะครับก่อนที่พวกเขาจะได้เปิดกล่องสมบัติกล่องที่ 3 ไป ซึ่งกล่องสมบัตินี้มันเป็นคล้ายๆกับเหล็กไหลนะฮะผมพระเอกได้นำเอาเลือดของเขาหยดเข้าไปทำการสัมผัสดู มันก็เป็นคล้ายๆชุดเกราะเงินทำการครอบร่างของพระเอกเอาไว้ แถมความแข็งแกร่งของชุดเกราะเงินก็แข็งแกร่งมากๆนะครับผมเทียบเท่ากับระดับผู้เบิกเนตรเลยทีเดียว โจมตีทีเดียวก็คือแบบว่าแผ่นดินแยกออกเลยก็ว่าได้นะครับแต่สุดท้ายพระเอกก็ใช้ได้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ตัวเขาก็ได้หมดสติลงไป ได้รับความเสียหายทางด้านพลังจิตวิญญาณเหมือนกัน พี่สาวเยาๆก็ได้บอกกับพระเอกไป อาวุธนี้เป็นอาวุธที่ต้องใช้พลังจิตวิญญาณมาก ถ้าเกิดว่าพลังจิตวิญญาณไม่แข็งแกร่งพอ ก็จะไม่สามารถควบคุมมันได้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับผมเพราะจะมีประโยชน์ในการต่อสู้กับเขาในอนาคตอย่างแน่นอน ก่อนที่พวกเขาจะต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไป ส่วนทางด้านของเท่าโซชีหลิง ในตอนนี้ก็มีความแค้นกับเพกเป็นอย่างมาก หลังจากที่นายน้อยของเขาถูกสังหารจากเพกไป ในตอนนี้ก็คิดว่าจะต้องรีบกลับไปรายงานชีอ๋อง เพื่อทำการเริ่มก่อสงครามกับอาณาจักรต้าโจ แก้แค้นให้กับนายน้อยชีหาวของพวกเขาเหมือนกัน ซึ่งในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 21 นะครับคุณเดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าจะรีบมาต่อให้ทุกคนได้ดูต่อเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย